วันนี้เราจะมาเจาะ รูปแบบพฤติกรรมของวาฬกันนะครับ แล้วเราจะใช้ทับศัพท์ในการเรียก รวมถึงจำนวนเงิน เราจะดูว่าวาฬแต่ละเพศประเภทนะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ย มีพฤติกรรมการเล่นชิบะยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เรามาศึกษาพฤติกรรมของวาฬกันนะครับ หลักๆตามหัวข้อข่าวได้นำเสนอเอาไว้ ดังนั้นวาฬจะมีพฤติกรรมแบบไหนบ้างนะครับ มันก็จะอาจจะแบ่งได้เป็นตามลักษณะตามแบบต่างๆนะครับ รวมถึงวันนี้ตอนท้ายคลิปเนี่ย เราจะมาวิเคราะห์ว่าตอนนี้ วาฬตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวเราไปฟังในตัวข่าวด้วยกันนะครับ ในตัวข่าวเนี่ยมันมีแบ่งวาฬเป็นสามประเภทด้วยกัน มาวาฬตัวที่หนึ่งเลยนะครับ วาฬเนี้ยตัวนี้เขาเรียกว่าวาฬช้อนเบลเลอร์นะครับ ก็คือมีการสะสมโทเค็นเพิ่มนะครับ จากแค่ประมาณในตอนแรกถือครองโทเค็นประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์ มีการซื้อเพิ่มนะครับ ณ วันสองวันเนี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ ณ ราคาที่ต่ำที่สุด นะครับ วาฬตัวที่สองนี่คือการถือครองรายใหญ่ที่สุดนะครับ ฉะนั้นพฤติกรรมของการซื้อของเขาคือ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบสอง ดอลลาร์ ถึงจะซื้อเท่านั้นนะครับ วาฬตัวนี้เก็บที่ราคานี้นะครับ แล้วก็เป็นวาฬที่ใหญ่ที่สุด เขาบอกว่ามีโทเค็นเนี่ยประมาณ สามจุดสี่ พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ ที่เป็นการถือโทเค็นที่ใหญ่ที่สุดนะครับ มีมูลค่ามากที่สุด มากกว่าวาฬตัวแรกนะครับ แต่วาฬตัวแรกนี่ช้อนเยอะสุด วาฬตัวที่สองคือวาฬที่ใหญ่ที่สุด วาฬที่สามนะครับ คือวาฬ holding นะครับ วาฬ holding เนี่ยมีความพิเศษนะครับ คือว่าเขาเนี่ย อ่า เป็นกลุ่มประเภทที่ยังไม่ได้เอาเข้ามาในกระดาน Exchange ยังอยู่ใน Wallet ส่วนตัวนะครับ ฉะนั้นวาฬ holding ตัวนี้นะครับ ก็ถือครองชิบะประมาณ สี่ ล้านเหรียญนะครับ ในวันที่ถือประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์นะครับ จาก หนึ่งจุดห้าเก้า พันล้านดอลลาร์นะครับ ในมือของวาฬนะครับ ก็มี มีการถือหลายเหรียญเลยนะครับ ก็วาฬตัวนี้นะครับ ก็มีการถือเพิ่มเรื่อยๆนะครับ จากมูลค่า สี่ ล้านดอลลาร์ ไปถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านดอลลาร์ และไปที่สุดถึง หนึ่งจุดห้าเก้า พันล้านดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น holding และข้อสรุปนะครับ วาฬมี สาม ประเภท วาฬอย่างแรกนะครับ คือวาฬที่มีการช้อนเยอะที่สุด นะครับ มีรูปแบบพฤติกรรมที่ค่อนข้างครบเลยนะ แล้ววาฬที่สองคือวาฬที่ถือครองเยอะที่สุด ก็มีการซื้อและก็ช้อนเพิ่มขึ้นนะครับ ตามลักษณะของมัน วาฬตัวที่สามนะครับ คือวาฬ holding นะครับ คือไม่ได้เอาเข้ามากระดาน Exchange เลย เก็บเอาไว้ยาวๆนะครับ รอว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่ แล้วค่อย ลงมาสาดด้วยจำนวนเงินนะครับ ชิบะที่เขาได้จัดและวางแผนเอาไว้นะครับ ฉะนั้นชิบะในตอนนี้นะครับ วาฬกำลังตั้งใจจะทำอะไรกันแน่นะครับ สรุปข้อที่หนึ่งตามชื่อของวาฬเลยคือ วาฬต้องการช้อนชิบะให้เยอะที่สุดนะครับ ฉะนั้นวาฬกลุ่มนี้ก็พยายามที่จะช้อนให้เยอะที่สุดนะครับ ณ ขณะมันร่วง เรามาดูอีกทีนะครับ ว่าหลังการประชุมเฟดเนี่ยชิบะจะมีการเปลี่ยนแปลงราคาอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ผมถือว่ายังไม่ได้เยอะนะครับ แต่อาจจะมีการ ขึ้นรอบใหญ่นะครับ แต่ไม่ได้ทะลุไฮเดิมนะครับ หรือว่าแนวต้านเดิมที่สูงที่สุดที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัวแปดนะครับ แปดพัน ประมาณนั้นนะครับ แปดพัน ดอลลาร์ นั้น รูปแบบเป็นอย่างนี้นะครับ คือช้อนแกงช้อนเยอะๆนะครับ รูปแบบที่สองคือมีจำนวนเหรียญเยอะอยู่แล้วนะครับ และ จำนวนเหรียญเยอะพวกนี้เขาพยายามที่จะเล่นนะครับ ให้มันเกิดการตัดราคาเกิดขึ้นนะครับ คือว่าไม่ยอมนะครับ ที่จะให้ราคามันขึ้นไป นะครับ แล้วรอช้อนที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว สามสิบสอง ดอลลาร์ และ วาฬมีการทำอะไรอีกบ้างนะครับ คือวาฬประเภทที่สามเนี่ย ก็บ่งบอกได้เลยว่าเขาพยายาม ถือให้นานที่สุดนะครับ และค่อยๆดูจังหวะว่าราคาจะขึ้นเมื่อไหร่ แล้วค่อยเอามาในกระดาน Exchange อีกทีนะครับ จากนั้นข้อสรุปของวาฬตอนนี้คือรอการระเบิดของราคา ชิบะอีกทีว่าจะมีเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่นะครับ ก็ว่ากัน โอเคสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย แล้วผมจะส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับ แล้วก็ทักมาที่เพจได้เลย นะครับ แล้วเราโฆษณา อีกอย่างหนึ่งนะครับ เหรียญอีกเหรียญหนึ่งชื่อว่า อ่า SQADToken นะครับ เป็นเหรียญถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ มี supply ประมาณแค่หลัก สิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง มีจำนวนจำกัดนะครับ เหรียญนี้เป็นโปรเจกต์ของ ทหารนะครับ ก็อาจจะมีการเผา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และการเผาเนี้ยจะเอาไปเงินบริจาคทหารผ่านศึกของประเทศอังกฤษ มีการรับรองในประเทศอังกฤษเรียบร้อยนะครับ แล้วมีการป้องกันอัลกอริทึมในการ rug pull ด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปซื้อนะครับ เหรียญทุกเหรียญมีความเสี่ยงนะครับ ก็จัดการความเสี่ยงนะครับ ซื้อน้อยๆ เอาก่อน แล้วดูค่อยมันเติบโตแล้วค่อยไปซื้อนะครับ อย่าไปรอนะครับ ตอนเวลาโทเค็นโตแล้ว แล้วคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะ ได้ไปตามเกาะกระแสเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมที่จะติดตามด้วยกัน และผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ